สวัสดีค่ะ เจอกันมื้อเที่ยงนะคะ วันหยุดกับ โค้ชเกตนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตเนาะเวลาเที่ยงนะคะโค้ชเกตก็จะมีเมนูมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันอีกเช่นเคยทุกๆวันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูเอาใจลูกชายนะคะเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราชอบทานด้วยแหละ มัน เป็นเมนูสเต็กนะคะ สเต็กที่ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอันไหนแบบไหน สวัสดีค่ะพี่อ้อม วันนี้มีเมนูมาแนะนำนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเนาะ ก็สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ โค้ชเกตนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก2อายุ 34 ปีนะคะ อดีตเนี่ยเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะ น้ำหนักค้างอยู่ 20 กิโลนะคะ ก็จะไม่ใช่คนหุ่นนี้นะ จะไม่ใช่คนนี้เลยคนละคนเลยนะคะ แล้วก็ได้มาปรับโภชนาการอาหารแบบใหม่นะคะ 80% แล้วก็ออกกำลังกาย 20% ภายในบ้านนะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวช่วยของ Herbalife นะคะยังสามารถลดน้ำหนัก 20 กิโลได้ภายใน 4 เดือน กิโล เดี๋ยวขากล้องแม่จะลง วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำ <laughs> เมนูนะคะ แล้ว สมาธิก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะ ก็จะค่อนข้างเจียวจ้าวมากที่บ้านนู้นเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้อม อันนั้นมีกี่คนเอ่ย วันนี้ก็จะมาพาทำนะคะเนาะตอนเที่ยงลูกก็รอทานอยู่นะคะ วันนี้ก็จะเลือก เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมู จะเป็นเนื้อหมูเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอามา ย่างนะคะ คือจะบอกว่า สวัสดีค่ะพี่หนูนา เนื้อหมูของเกสเนี่ย คือหมักไว้แล้วนะคะ หมักไว้แต่เมื่อคืนเนาะ ก็จะหมักไว้แล้ว ร้อนร้อนเตาร้อนลูกออกไปก่อนเร็ว ก็คือจะหมักแล้ว สูตรการหมักเนี่ยก็คือ จะใช้ โยเกิร์ตนะคะ หรือว่าคีเฟอร์ที่ทำขึ้นเองเลยนะคะ แล้วก็ จะมีไข่ใส่ไข่ แล้วก็ใส่พริกไทยดำ ซอสหอย แบบ low sodium นะคะเนาะเราก็จะกินแบบ low sodium แล้วก็ จะมีนมนะคะ นมสดเนาะ ก็จะเป็นสูตรที่แบบ เนื้อจะนุ่มนะคะ แล้วก็ เนื้อนุ่มละลายในปากนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบ ทานได้ง่ายขึ้นนะคะ มีแสบใหญ่กับแสบเล็ก <laughs> เดี๋ยวเจ้าเช่นกัน เข้าใจเลยเนาะโอเคเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือตั้งแต่เช้ามาแล้ว ก็เข้าใจแม่ๆนะคะว่า
หิว
เป็นยังไงเนาะ คนโตก็จะเข้าแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ย คนเล็กก็ยังเด็กอยู่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็จะแบบ ก็จะเจียวจ้าวกันนิดหนึ่งนะคะ ก็ ก่อนหน้านี้คือเกดได้เอาเนื้อเนี่ย ที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยไปเวฟก่อนเพราะว่าการเวฟเนี่ยมันจะเป็นการสุกข้างในออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็ พอมันเริ่มที่เราจะรู้ว่าข้างในสุกแล้วเราก็จะเอามาย่างนะคะเพื่อที่จะให้ข้างนอกได้แบบ เกรียมๆนะคะก็คือมันจะกรอบนอกนุ่มในประมาณนั้นนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่สวยอร่อยแซ่บเวอร์นะคะเมนู สเต็กวันนี้ทำสเต็กนะคะวันนี้ทำเมนูสเต็กเนื้อนะคะ ก็ผักเครื่องเคียงของเราเนี่ยก็จะมี นะคะก็จะมีบรอกโคลีนะคะแล้วก็ ฟักทองเนาะก็จะเป็น carb ชนิดดีแครอทแล้วก็ถั่วหวานนะคะที่เราจะเอามา ใส่นะคะแล้วก็ คือเราปรุงแล้วเราก็ไม่ต้อง แล้วแต่ชอบนะคะเด็กๆเขาก็จะทานกันใส่ซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเกดก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทานได้เลยนะคะ พลิกกลับด้านก่อน เพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยเราไปเวฟแล้วนะคะ อันนี้คือทำทั้งหมด6ชิ้นนะคะแล้วก็เผื่อ member ด้วยนะเผื่อ member โค้ชเกตด้วยนะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้กินคนเดียวเนาะ เราก็จะ มี member โค้ชเกตมาทานด้วยนะคะ เรารอให้มันแบบเริ่มเกรียมๆนิดนึงนะคะกรอบนอกนุ่มในเนาะจะบอกว่าสูตรเทคนิคการหมักนี้จะบอกว่าลองมาหลายสูตรมากสูตรนี้ work สุดนะคะก็จะทำให้เรา คือมันจะมีความนุ่มของเนื้อนะคะแล้วก็ จะหอมนะคะ นุ่มละมุนลิ้น แล้วก็ เนื้อของเรา จะนิ่ม แล้วก็เคี้ยวง่ายนะคะเพราะว่าเราหมักแล้ว หมักไว้ข้ามคืนแล้วแล้วเราก็เอามาเวฟอีกทีหนึ่งเราก็เอามาย่าง โอเคก็จะเป็นเมนูที่แบบวันนี้เอามาฝากนะคะไม่ยากทำไม่ยากเลยเป็นเมนูง่ายๆนะคะเป็นเมนูวันหยุด ที่เราทำกันมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย ก็จะเป็นย่างเนื้ออยู่นะคะ เพราะว่าหุ่นสวยสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารนะคะ ก็ มื้อเที่ยงทานอะไรกันมั่งเอ่ยเม้นมาให้หน่อยนะคะว่าทานอะไรกันมั่งเนาะ ก็ปิดแก๊สก่อนปิดเตาแล้วโอเค เนื้อก็จะเป็นออกลักษณะแบบนี้นะคะก็คือ ก็สุกแล้วเพราะว่ามันสุกจากข้างในแล้วเราก็เอามาเกรียมๆนิดนึง เสร็จนะคะเราก็จะมาจัดใส่จานค่ะขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะเราเพิ่มสีสันให้กับจานของเราที่เราจะใส่ผักอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ เกก็จะเลือกเป็น ฮีโร่ ฮีโร่ไปก่อนครับ อย่าไปจับขากล้องแม่ ไป ออกไปก่อน เดี๋ยวขากล้องมันจะล้ม ไปนั่งเล่นรถปะไปนั่งเล่นรถอยู่ตรงนู้นปะ ก็เข้าใจเลยนะคะแม่ๆที่มีลูกเล็กก็จะประมาณนี้นะคะเราก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็จะใช้ผักสีม่วงนะคะก็จะเป็นกะหล่ำม่วง ก็จะมีกะหล่ำม่วงแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกว่าน้ำจิ้มที่จะกินน้ำสลัดนี่กินของอะไรนะคะ จะบอกว่าจะกินของยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้นะ ก็คือ มันจะไม่มีผงชูรสนะคะ แล้วเราก็จะ
แม่ดูสิ
ครับว่าไงลูก ฮีโร่ ฮีโร่อย่าไปทำของแม่จ๋า ไปนั่งเล่นรถไป เดี๋ยวแป๊บนึงจะเสร็จแล้วลูกนั่นแหละเก่งมาก ทานกี่คน5 คนค่ะพี่อ้อม จะบอกว่า5 คน
ลง
ทานทั้งหมด5 คนนะคะ จะบอกว่าฟักทองเนี่ยเรากินดิบได้นะ สามารถกินดิบได้นะคะฟักทอง เราก็จะมาเพิ่มสีสันนะคะ สามารถทานสุกแล้วก็ทานดิบได้
ไม่มีที่นอน
แล้วก็ยังมีอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดก็เป็นไขมันดีชนิดหนึ่งฮีโร่ สวัสดีค่ะน้องลินน้องลินกลับมาแล้วเนาะ กลับมาจากเที่ยวแล้วใช่ไหมก็จะมีอะโวคาโดนะคะเป็นไขมันดีอย่าไปเขย่าขากล้องแม่ลูกไปไปไปช่วยแม่ทำงานนะไปอยู่ตรงนู้นก่อนไป แล้วเราก็จะจัดใส่จานก่อน ฮีโร่ ลูกออกไปก่อนลูกอย่ายุ่งของแม่จ๋า จะเอาขากล้องค่ะนางจะเอาขากล้องจะเอาขากล้องไปทำอะไรเดี๋ยวก่อนจะเสร็จแล้ว มาดูนี่รถมันเปลี่ยนสีเห็นไหมเห็นรถเปลี่ยนสีไหม ไปวางตรงนู้นเร็ว อันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะจัดแต่งใส่จานนะคะจัดแต่งใส่จานของเราเนาะ เราก็จะใส่ผัก ก็จะมีผัก อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ มันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่จำไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไรนะคะแต่ว่ามันจะกรอบมากเลยนะคะจะเอาผักอันนี้มาเนาะ นี่ก็จะ ผักตัวนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะเอา เนื้อของเรามานะคะที่เราย่างเสร็จแล้วอันนี้ แล้วก็เราก็จะ จัดแต่งนะคะก็คือไม่ได้ยากมากนะคะก็คือจะมี ผัก สีเหลืองสีส้มแล้วก็สีม่วงของเรา แต่งลงไปนะคะ แล้วก็จะมี คาร์บเนี่ยกิ๊กก็จะเลือกเป็น ฟักทองนะคะ แล้วก็ บรอกโคลีนะคะ แล้วก็จะใส่ไป เนาะ เสร็จทีนี้ก็จะเป็นไขมันดีที่เราควรกินก็จะเป็น อะโวคาโด ฮีโร่ อย่ายุ่งของแม่ได้ไหมเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดเราก็จะมาใส่ โอ๊ยหนอ ออกไปก่อน จะทำอะไรของแม่ นี่ออกสื่ออยู่นะเนี่ย
โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ของหนูอยู่นู่นนะนี่ของแม่จ๋า อันนี้ ฮีโร่ เราใส่อะโวคาโดไปนะคะเป็นไขมันดีคือมื้อนี้ครบ5หมู่นะคะจะเป็นมื้อที่ครบ5หมู่เลย นี่อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ดูคึกคืนใช่คึกคืนมากเลยคุณน้องอย่าไปยุ่งตู้เย็น ก็จะเป็นเมนูประมาณนี้เดี๋ยวขอจัดการลูกคนเล็กก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ฝากไว้จะถ่ายรูปให้นะคะอยู่ ในใต้ไลฟ์เนาะวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วขอบคุณมากนะคะที่อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะเรามาคุยกันใหม่นะพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ